ครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การบันทึกข้อมูลแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ นะครับ เรื่องคุณภาพด้านคุณภาพนะครับ สำหรับนี่คือไฟล์ที่เรา ทำไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟล์ที่สมมุติขึ้นมานะครับ ว่าฤดู dry season 2525 นี้ เราปลูกไปทั้งหมด 21 แปลงเป็นพื้นที่ 250 ไร่ นะครับ ผลการปลูกไม่มีพื้นที่เสียหาย พื้นที่คงเหลือแค่250 ไร่ ณ วันนี้คือวัน ที่ 21 กุมภาพันธ์ ถ้าดูจากวันปลูกนะครับ จนถึงตอนนี้แล้ว crop state ของแต่ละ แปลงก็จะขึ้นมาตามสูตรที่เราเขียนไว้นะครับ เดี๋ยวเรื่อง crop state summary จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากเรา เริ่มมีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับว่า crop state มันจะแสดงออกมาอย่างไงนะครับ วันนี้มาดูการเรื่องการคีย์ข้อมูลเข้าไปใน ช่องของคุณภาพแปลงผลิตนะครับ ก็คือ isolation quality off type quality นะครับ แล้วก็ detasseling quality ก็คือเรื่องระยะปลอดเกสรเรื่องการตัดพันธุ์ปน off type แล้วก็พันธุ์ปนคือข้าวโพดเรือที่มีอยู่ในแปลง แล้วก็การถอนดอก แล้วก็สรุป เป็น Final Grade คือ เป็นคุณภาพ สุดท้ายที่สรุปนะครับ ซึ่งการบันทึกคุณภาพเราก็จะแบ่งเป็น 3 เกรด ก็คือเกรด G Good หรือ Green ก็คือผ่าน F ไม่ใช่ F เราจะใช้ Y นะครับ ก็คือ Y ก็คือ Yellow นะครับกับเหมือนกับไฟเหลืองเนี่ยเหมือนกันเป็นการเตือน เป็นการสงสัย อันนี้จะต้องตรวจคุณภาพซ้ำ เอาอาจจะไปตรวจ DNA หรือไปทำ Grow out test ก็แล้วแต่นะครับ ส่วน R ก็คือ red นะครับ ก็คือไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคีย์ข้อมูลเข้าไปเราก็จะคีย์แค่ G Y หรือ R เท่านั้น เส้นที่ สุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้อายุแปลง 111 วันนี้น่าจะการตรวจคุณภาพทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ <coughs> สมมุติว่า isolation เขาก็ผ่านนะครับ ก็ได้ G off type lowering การตัดพันธุ์ปนก็ผ่านได้ G และผลการตรวจดอกก็ผ่านนะครับ หลังจากทำการตรวจดอก ตาม คู่มือการตรวจดอกที่เรามีอยู่ หรือแล้วก็ในบันทึกการตรวจดอกที่เรามีอยู่แล้วผลปรากฏว่าเขาก็ผ่าน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปตอนท้ายว่าเมื่อ 3 อย่างผ่านทุกอย่างก็คือผ่านได้ G หมดนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันว่าเวลาเรารับซื้อก็จะซื้อตามราคาที่ตกลง เพราะว่าแปลงได้คุณภาพตามที่ต้องการนะครับ แต่การพิมพ์ G Y R ธรรมดาเข้าไปเนี่ยบางทีการมองมันอาจจะไม่ค่อยชัดเนื่องจากบางครั้งคนเราก็เห็นอะไรที่เป็นสีแล้วมันเป็นกลุ่มเป็นชุดมันจะดูแลดูง่าย ทีนี้เราก็จะมาเซตว่าถ้าเราพิมพ์ G ให้มันขึ้นสีเขียว ถ้ามันเป็น Y มันต้องขึ้นสีเหลือง แล้วก็ถ้ามันเป็น R ก็ขึ้นสีแดงพร้อมตัวอักษรด้วยนะครับ เราก็จะมาเซต format มันก็ format ง่ายๆสำหรับคนที่ใช้ Excel ทั่วไปก็ทำกันได้อยู่แล้วง่ายๆนะครับ แต่ก็จะมาทำสาธิตดูว่าวิธีคิดวิธีทำของผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่น หรือคนอื่นจะมีทางอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันนี้ผมเริ่มไฮไลท์พื้นที่ที่เราจะทำ format มาแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Home แล้วก็มาที่ Condition Formatting ปุ๊บคลิกเข้าไปปุ๊บเราก็จะไฮไลท์เซลล์โดยไปที่ Text that contain ก็คือตัวหนังสือที่บรรจุนะครับ มันจะขึ้นมาว่าเราก็ใส่สมมติเราเลือกว่า G นะครับ ให้มันเป็นสีเขียว สีเขียวไม่ใช่สีเขียวธรรมดาก็คือเป็นสีเขียวพร้อมมีตัวอักษรด้วย เป็น green fill with dark green text นะครับ เราก็โอเคครั้งหนึ่ง เนื่องจากเรามี3 condition เราก็ทำซ้ำเข้าไปอีก condition ที่2นะครับ text that contain ตัวนี้เปลี่ยนจาก G มาเป็น Y นะครับ พอเป็น Y ปุ๊บ เราบอกให้เขาโชว์สีเหลือง กับตัวหนังสือสีเหลืองเข้ม แล้วก็โอเค ไป condition ที่3นะครับ text that contain อันนี้ก็ต้องเป็น R นะครับ R นี้เขาก็มีให้แล้ว light red with dark red text สีแดงออกสว่างสว่างแล้วก็ตามด้วยสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็โอเคปุ๊บครบ3 condition แล้วจะเห็นว่าที่เราพิมพ์ไว้ตัว G มันก็ขึ้นเป็นสีเขียวหมดพร้อมตัวอักษร G ด้วย นะครับ ซึ่งสีเขียวนี่อาจจะเขียวแบบไม่ค่อยเขียวจริงๆมันเป็นเขียวเขียวอมฟ้านะครับ ในความเป็นจริงถ้าเราจะไปเลือกเองก็ได้นะเราก็เลือก custom เราไปเลือกให้มันสีเขียวอ่อนนะครับตัวไปเลือกเทคเลือกฟอนต์ให้เป็นสีเขียวเข้มอะไรก็ได้นะครับแต่ที่นี่เราก็ เอาตามที่เขามีให้ก่อนนะครับ เราก็พิมพ์ข้อมูลเข้าไปเลยครับแปลงที่2ก็ผ่านสังเกตพิมพ์ปุ๊บกด enter นะครับมันก็ตัวอักษรขึ้นมาพร้อมกับสีเลยครับปรากฏว่าทุกแปลงตัวนี้ isolation เราไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราปลูกมาเยอะเราก็คุยกันรู้เรื่องแต่แรกแล้วในเรื่องของจัดระยะปล่อยเกสรเพราะฉะนั้นไม่มีแปลงไหนไม่ผ่านนะครับ สมมติเราคีย์เข้าไปเลยว่าทุกแปลงผ่านหมดนะครับ Lowking สมมติ lowking ก็ผ่านหมดนะครับ ตอนนี้ทุกแปลงอายุเขาเลยระยะ lowking หมดแล้วนะครับเพราะเราก็ไปตรวจมาหมดแล้ว สมมุตินะครับ มันก็จะผ่านหมดนะครับ Detasseling นะครับ สมมุติเราเอาดูว่าสมมติว่ามีแปลงหนึ่งถอดดอกไม่ดีนะครับ อยู่ในเกรด Y เราพิมพ์ Y เข้าไปปุ๊บเขาก็จะขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วถ้าแปลงใดแปลงหนึ่งมันสีเหลืองนะครับ final grade ก็ต้องเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเราถ้าเรามันเป็นสีเหลืองมันก็จะขึ้นนี้ ถ้าเกิดเป็น red เราพิมพ์ R เข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ สีแดงมันอาจจะสีแดงออกม่วงๆนิดนึงนะครับ มันไม่แดงแป๊ดนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะได้สีแดงที่ชัดกว่านี้ก็ต้องไป custom format เลือกเอาว่าจะเอาสีตรงไหนนะครับ มันก็มีทีที่ให้เลือกเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแปลงนี้เป็น R นะครับ เพราะฉะนั้น final grade ก็ต้องเป็น R นะครับ ไม่มีทางที่ final grade มันจะเป็นอย่างอื่นได้ แต่ในความเป็นจริงนะครับ สมมุติว่า ในทางปฏิบัติแล้วเราพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้แปลงมันมีปัญหา เพราะว่ากว่าจะได้แปลงผลิตมาก็ยากกว่าจะทำแปลงมาได้ถึงระยะหนึ่งกว่าจะได้เงินมันก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดก่อนจัดการอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเรียก preventive action ก็คือจะต้องทำอะไรแบบป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหานะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องผ่านให้ได้นะครับถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น G ครับมันก็จะกลายเป็นสีเขียวตรงนี้ต้องเป็น G ด้วยนะครับ จะเห็นว่าสีเขาเปลี่ยนตามอักษรที่เราใส่ไว้ ที่เราตั้ง condition ตั้ง format เอาไว้นะครับ ครับก็จะใส่ให้หมดนะครับ เพื่อที่ จะได้เอาไว้ใช้สรุปนะครับ ตอนเก็บเกี่ยวว่าเมื่อทุกแปลงผ่านหมดก็เราก็จะเก็บเกี่ยวมาอยู่ กลุ่มเดียวกันเก็บเกี่ยวพร้อมกันได้ถ้าอายุเท่ากันนะครับ นี่ก็คือ ตัวอย่างของการใส่ข้อมูลเข้าไป นะครับ สมมติถ้าภาพรวมๆมันมีบางแปลง พิมพ์มันผิดนะครับแล้วตรงนี้ก็กลายเป็น y แปลงนี้นั่นเป็น r สมมุตินะครับอันนี้ทำอันนี้กลายเป็น r ครับ คือตารางของเราหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีสีอื่นแทรกจากสีเขียวขึ้นมา ทำให้เห็น ไม่ค่อยสวยงามไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าแปลงนี้หรือกลุ่มการปลูกกลุ่มนี้มีปัญหาอยู่หลายแปลงนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกแปลงผ่านหมด มันก็จะเป็นสีเขียวสีเหมือนกันหมดนะครับไม่มีสีอื่นมาปนเลยนะครับ มันก็จะสวยงามและเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการ ตัวอย่างการใส่ข้อมูลนะครับ สรุปคุณภาพแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับผม ขอบคุณครับผม